สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ เป็นที่รู้กันดีว่า โขงของแม่ด้วน เต็มไปด้วยสาวน้อยสาวใหญ่นะครับ ทำให้หนุ่มๆต่างที่จะเข้ามาที่ช้างโขงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมฆาที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่ หรือพี่โวยวายทางซ้ายมือนี้นะครับ ตัวที่งาและตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ กำลังจูจีกับสาวๆอยู่นะครับ ตอนนี้พังแม่ด้วนลาคลอดนะครับ โวยวายจึงเข้ามาที่โขงนี้อย่างมีปริศนา เราไม่มั่นใจว่าแม่ยายอนุญาตให้เข้ามาเพื่อดูแลแทน หรือว่าแอบเข้ามาตอนที่แม่ด้วนไม่อยู่นะครับ แต่ที่รู้แน่ๆคือ เมื่อพี่โวยวายมีความรัก ก็ต้องมีสักตัวที่ต้องอกหักกันนะครับ ความรักไม่สามารถเดินเส้นทางเดียวกันได้ในทุกๆตัวนะครับ ประเภทเจ็บแล้วจำคือคนนะครับ ส่วนเจ็บแล้วจนคือช่างภาพของเรา ช่างภาพของเราก็น่าจะสภาพเหมือนเมฆาตอนนี้นะครับ เห็นสภาพของเมฆาไหมครับรู้สึกว่าคุ้มข้างผิดปกตินะครับ อาการนี้ชัดๆว่าเป็นเรื่องของวัยรุ่นที่ยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ ช็อตที่เขาหันหลังกลับนะครับ ไม่ได้เจตนาที่จะไปสีกับต้นไม้นะครับ แต่ไปชนนะครับเห็นไหมครับ แก้เขินด้วยการไปดึงเถาวัลย์นะครับ รู้ว่าเราถ่ายภาพอยู่
พี่เขาตึงจริง
ความรักของวัยรุ่นก็เป็นประมาณนี้นะครับ เราจะให้ดูจังหวะนี้
ถ่าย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 เก็บ
เห็นเขาไปหยิบอะไรสักอย่างไหมครับอันนั้นคือก้อนหินนะครับ แน่นอนว่าหยิบก้อนหินณเวลานี้ ก็ต้องคิดถึงพี่ทางซ้ายมือนั่นนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะ เราเข้าใจว่าอยากเอาก้อนหินไปปาใส่พี่โวยวายนะครับ น่าจะซ้อมปลานะฮะพี่โวยวายก็ระวังตัวด้วยนะครับ เราก็อยากบอกเมฆาว่าชาติหน้าถ้าเลือกได้ให้เลือกเกิดเป็นไฟแดงนะครับ เพราะไม่ว่าใครจะแซงขนาดไหนก็ต้องหยุดที่เรา ขอให้ กลับเข้าโขงนะครับ สวัสดีครับ
เหมือน